ดูนี่สิ คุณกำลังจะได้รู้ว่ามีอะไรอยู่ใต้พื้นผิวของดาวเคราะห์แต่ละดวงในระบบสุริยะ ขึ้นไปบนยานอวกาศที่ติดตั้งสว่านที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่คุณจะจินตนาการได้เอาไว้ แล้วก็ไปกันเลย คุณเริ่มต้นที่ดาวพุธ มันเป็นดาวเคราะห์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด เมื่อแรกเห็นมันดูคล้ายกับดวงจันทร์เพื่อนเก่าของเรา แต่หลังจากลงจอดคุณก็ได้รู้ว่ามันเป็นภาพลวงตา รอบๆยานอวกาศของคุณมีหลุมอุกกาบาตอยู่เกลื่อนกลาด พื้นผิวดาวเคราะห์เกลื่อนไปด้วยเนินเขาสูงชันขนาดใหญ่ บางก็สูงถึง 3 กิโลเมตร และทอดยาวออกไปหลายร้อยกิโลเมตร คุณเริ่มเจาะและก็รู้ทันทีว่ามันจะต้องเป็นงานที่ยากแน่ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่มีความหนาแน่นเป็นอันดับ 2 ในระบบสุริยะ ซึ่งแพ้ให้กับโลกเท่านั้น เปลือกนอกของดาวเคราะห์เป็นชั้นเนื้อของดาวเคราะห์ที่เป็นหินแข็งกินระยะ 400 กิโลเมตร หลังจากผ่านมันไปแล้ว คุณจะเห็นแกนโลหะของดาวพุธ มันกินพื้นที่ถึง 85% ของปริมาตรของดาว และมีธาตุเหล็กมากกว่าดาวเคราะห์อื่นๆที่เรารู้จัก คุณไม่จำเป็นต้องเจาะอีกต่อไป แกนด้านนอกเป็นของเหลว แต่เมื่อคุณไปถึงแกนด้านในที่เป็นของแข็ง คุณก็ต้องเปิดใช้สว่านอีกครั้ง ดาวเคราะห์ดวงต่อไปที่คุณกำลังจะไปสำรวจคือดาวศุกร์ มันเป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ อุณหภูมิเฉลี่ยสูงพอที่จะละลายตะกั่วได้ มีความกดดันมากกว่าบนโลก 90 เท่า ยานอวกาศของคุณกำลังเดินทางผ่านเมฆกรดกำมะถันหนา พื้นผิวของดาวศุกร์มีสีน้ำตาลแดงและแห้งมาก คุณลงจอดตรงกลางของที่อันราบเรียบ ที่ราบเช่นนี้ครอบคลุมพื้นที่ 2 ใน 3 ของพื้นผิวดาวเคราะห์ เอาละคุณเริ่มทำงาน สว่านเริ่มเคลื่อนผ่านชั้นเปลือกดาว ประกอบด้วยหินบะซอลต์เป็นส่วนใหญ่ และกว้างเกือบ 20 กิโลเมตร ชั้นถัดไปเป็นชั้นเนื้อของดาวเคราะห์ที่เป็นหินหลอมเหลว หลังจากเวลาผ่านไปจนคุณรู้สึกว่ามันจะไม่มีวันจบสิ้น ไม่น่าแปลกใจเพราะมันหนา 1,900 กิโลเมตร ในที่สุดคุณก็มาถึงแกนเหล็กโลหะของดาวเคราะห์ มันใหญ่มาก กว้างกว่าชั้นเนื้อของดาวเคราะห์ถึง 2 เท่า คุณเห็นลูกทรงกลมสีฟ้าทางซ้ายนั่นไหม มันคือโลก ข้ามไปก่อนดีกว่า แล้วค่อยกลับไปดูทีหลังก็ได้ ตอนนี้ดาวอังคารฟังดูน่าตื่นเต้นมากกว่าเลยบรือที่นี่หนาวจัด อุณหภูมิติดลบ-60 องศาเซลเซียส ดาวเคราะห์ดูเป็นสีแดง และทันทีที่คุณก้าวเท้าก้าวแรกบนพื้นผิว มันก็ชัดเจนว่าทำไม พื้นดินปกคลุมไปด้วยฝุ่นสีสนิม อนุภาคละเอียดของมันยังลอยอยู่ในอากาศรอบตัวคุณด้วย พื้นที่ส่วนใหญ่มีชั้นฝุ่นหนาถึง 2 เมตร คุณเริ่มเจาะผ่านชั้นเปลือกของดาวบางๆ ที่ประกอบด้วยหินบะซอลต์ภูเขาไฟ ไม่ช้าคุณจะไปถึงชั้นเนื้อของดาวเคราะห์ ซึ่งประกอบด้วยออกซิเจน ซิลิเกต และแร่ธาตุอื่นๆ ที่เหมือนกับยาสีฟันหินนิ่มๆ ชั้นเนื้อของดาวเคราะห์แดงนั้นบางกว่าโลกมาก หนาที่สุดก็แค่ 1,770 กิโลเมตร คุณรู้สึกว่าสว่านเริ่มขยับแตกต่างไปจากเดิมเล็กน้อยอ้อถึงแกนของดาวเคราะห์แล้วแน่เลย ส่วนใหญ่ประกอบด้วยเหล็ก นิกเกิล และกำมะถัน และมีความยาวระหว่าง 1,450 ถึง 1,900 กิโลเมตร และไม่เหมือนกับแกนโลก คือมันไม่เคลื่อนที่ ได้เวลาเยี่ยมชมดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ดาวพฤหัสบดี เราสามารถนำโลกเกือบ 1,300 ใบ มาใส่รวมกันในดาวที่ยิ่งใหญ่ดวงนี้ได้ นอกจากนี้ยังร้อนอย่างน่าตกใจ ประมาณ 24,000 องศาเซลเซียส ที่แกนของดาวเคราะห์ แต่คุณลงจอดบนดาวพฤหัสบดีไม่ได้ เพราะมันไม่มีพื้นผิวแข็ง ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นดาวแก๊สยักษ์ คำสำคัญในที่นี้คือแก๊ส สว่านของคุณก็ไม่มีประโยชน์อย่างน้อยในตอนแรก ในขณะที่กำลังลดระดับลง คุณจะเห็นเมฆหนาสีน้ำตาล เหลือง แดงและขาวที่เคลื่อนผ่านไปเพราะพวกมัน ดาวเคราะห์จึงดูมีสีสันและมีลายสวยงาม คุณเจาะลึกเข้าไปในใจกลางของดาวเคราะห์ ชั้นบรรยากาศประกอบด้วยก๊าซไฮโดรเจนและก๊าซฮีเลียม ในไม่ช้าคุณจะเห็นไฮโดรเจนกลายเป็นของเหลว ภายใต้ความกดดันอย่างรุนแรงของชั้นบรรยากาศ ของเหลวนี้จะกลายเป็นส่วนผสมของไฮโดรเจนโลหะและฮีเลียมโลหะ คุณมาถึงบางสิ่งที่ดูเหมือนแกนของดาวเคราะห์ แต่ถึงแม้จะใช้อุปกรณ์ของคุณ คุณก็ไม่รู้ว่ามันเป็นลูกบอลเหลว หรือหินแข็งที่ใหญ่ 14 ถึง 18 เท่าของมวลโลก บางทีวันหนึ่งนักดาราศาสตร์จะช่วยคุณตอบคำถามนี้ได้ ดาวเคราะห์ดวงต่อไปจะมีลมแรงเป็นพิเศษ เหมือนผมเลย ลมบนดาวเสาร์เดินทางด้วยความเร็วกว่า 1,770 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่เส้นศูนย์สูตร จากด้านบนดูเหมือนว่าดาวแก๊สยักษ์ดวงนี้มีพื้นผิวแข็งสีเหลืองน้ำตาล คุณผ่านเมฆหลายชั้น และทันใดนั้นก็รู้ตัวว่าลงจอดที่นี่ไม่ได้เช่นกัน ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีความหนาแน่นน้อยที่สุดในระบบสุริยะ มีความหนาแน่นเฉลี่ยเพียง1 ใน 8 ของโลก หากคุณมีสระน้ำขนาดใหญ่พอที่จะใส่ดาวเคราะห์วงแหวนนี้ได้ ดาวแก๊สยักษ์ดวงนี้ก็จะลอย หากคุณเจาะต่อไปเรื่อยๆ คุณอาจพบแกนกลางของดาวเสาร์ มันน่าจะเป็นหินที่มีไฮโดรเจนและฮีเลียมล้อมรอบ คุณกำลังเข้าใกล้ดาวยักษ์น้ำแข็งยูเรนัส ซึ่งหมายความว่าจะมีพื้นผิวให้ลงจอด หรือไม่กันนะ ดาวเคราะห์ไม่มีพื้นแข็ง คุณบินผ่านชั้นบรรยากาศชั้นบน และจมลงสู่ศูนย์กลางของน้ำแข็งเหลว น้ำแข็งซึ่งคิดเป็น 80% ของมวลดาวเคราะห์ที่จริงเป็นของเหลวหนาแน่นที่ร้อน ประกอบด้วยน้ำ น้ำแข็ง แอมโมเนีย และมีเทน ส่วนนี้ของดาวเคราะห์บางครั้งเรียกว่ามหาสมุทรแอมโมเนียน้ำ น้ำแข็งนี้รอบๆแกนหินแข็ง นั่นคือจุดที่คุณใช้สว่านของคุณได้ในที่สุด แกนกลางมีขนาดเล็กครึ่งหนึ่งของมวลโลก เมื่อเทียบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นแล้ว มันก็ค่อนข้างเย็น แค่ 5,000 องศาเซลเซียสเท่านั้น คุณกำลังมาถึงจุดที่ไกลที่สุดในการเดินทาง นั่นคือดาวเนปจูน มีขนาดใหญ่กว่าโลก 4 เท่า แต่หนักกว่า 17 เท่า พื้นผิวสีฟ้าที่คุณเห็นเมื่อเข้ามาใกล้ คือชั้นของเมฆและก๊าซที่หมุนวนถาวร ใต้พื้นผิวนี้มีชั้นเนื้อของดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ เป็นของเหลวสีแดงร้อน ชั้นเนื้อของดาวเคราะห์นั้นอุดมไปด้วยมีเทน แอมโมเนีย และน้ำ และมีมวลเท่ากับ 15 เท่าของโลก ในที่สุดคุณก็มีบางอย่างให้เจาะแล้ว แกนกลางของดาวเคราะห์นั้นแข็ง ประกอบด้วยเหล็กและโลหะอื่นๆเป็นส่วนใหญ่ เจาะไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงระดับความลึก 7,200 กิโลเมตร นักดาราศาสตร์เกือบจะแน่ใจว่านั่นคือที่ที่คุณจะหาชั้นเพชรได้ ใช่แล้วที่นั่นฝนตกเป็นคริสตัลเพชร ได้เวลากลับบ้านแล้ว มีคนเจาะหลุมลึกมากที่นี่ แต่พวกมันก็ไม่ลึกพอที่จะทะลุผ่านเปลือกโลกได้ หลังจากการเจาะไปถึง1 ใน 3 ของเส้นทาง อุณหภูมิก็สูงถึง 180 องศาเซลเซียส และอุปกรณ์ใช้งานไม่ได้อีกต่อไป แต่สว่านของคุณแข็งแรงกว่านั้นมาก นั่นเป็นเหตุผลที่คุณเคลื่อนผ่านเปลือกโลกได้อย่างง่ายดาย กินพื้นที่เพียง 1% ของปริมาตรโลก และมันแตกออกเป็นแผ่นเปลือกโลก พวกมันปล่อยให้ความร้อนหลุดออกจากภายในของโลก คุณไปถึงชั้นเนื้อโลก ชั้นนี้มีความหนาประมาณ 3,000 กิโลเมตร และเท่ากับเกือบ 84% ของปริมาตรของดาวเคราะห์ ประกอบด้วยหินซิลิเกตที่รวมไปด้วยเหล็กและแมกนีเซียม คุณไม่จำเป็นต้องเจาะอีกต่อไป แกนโลกชั้นนอกหนา 2,400 กิโลเมตร เป็นของเหลว ประกอบด้วยเหล็กและนิกเกิล แต่ความดันไม่สูงพอที่จะทำให้มันกลายเป็นของแข็ง คุณผ่านขอบเขตระหว่างแกนชั้นนอกและแกนชั้นใน มันค่อนข้างท้าทาย อุณหภูมิที่ 6,000 องศาเซลเซียส ร้อนพอๆกับพื้นผิวของดวงอาทิตย์ และความดันอยู่ที่ 3.3 ล้านเท่าของความดันบรรยากาศที่ระดับน้ำทะเล แกนชั้นในเป็นลูกบอลแข็งที่ทำจากเหล็กและนิกเกิล รัศมีของมันคือ 1,200 กิโลเมตร นั่นเท่ากับ 20% ของรัศมีของโลกและ 80% ของดวงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายใต้เปลือกของดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากเราพันล้านกิโลเมตร และพวกเขาไม่จำเป็นต้องไปที่นั่น เพื่อเจาะพื้นผิวของดาวเคราะห์และมองเข้าไปข้างใน พวกเขารวมข้อมูลเกี่ยวกับความหนาแน่นของดาวเคราะห์ สนามแม่เหล็ก เทือกเขา ความร้อน และกิจกรรมแผ่นดินไหว เพื่อสร้างสมมติฐานที่ชาญฉลาด ตัวอย่างเช่น สนามแม่เหล็กของโลกปกป้องเรา และชั้นบรรยากาศจากเปลวสุริยะและลมสุริยะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันมีอยู่จริง เนื่องจากแกนเหล็กร้อนภายในดาวเคราะห์ มันหมุนและสร้างการป้องกันที่มองไม่เห็น เหมือนไดนาโมร้อนขนาดมหึมาที่แผดเผา และสนามแม่เหล็กนี้แรงกว่าบนดาวอังคาร อาจหมายความว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับแกนกลางของดาวเคราะห์แดง บางทีมันอาจจะเย็นลงและปิดตัวเอง หรืออาจจะไม่มีสนามแม่เหล็กเลยตั้งแต่แรกก็ได้ มีภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่จำนวนมากบนพื้นผิวโลก นั่นทำให้นักวิทยาศาสตร์สรุปได้ว่าต้องมีเปลือกโลกที่ค่อนข้างบาง และชั้นเนื้อโลกเป็นแมกมาเหลว แต่ภูเขาไฟบนดาวอังคารไม่ใช่ภูเขาไฟมีพลังอีกต่อไป ครั้งหนึ่งอาจเคยมีของเหลวร้อนปกคลุมอยู่ใต้เปลือกของดาวเคราะห์ แต่หลังจากภูเขาไฟก่อตัวขึ้น มีบางอย่างผิดปกติ ภายในคงเย็นลงหรือเปลือกของดาวเคราะห์หนาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันก็หยุดแมกมาไม่ให้ขึ้นสู่พื้นผิวได้สำเร็จ จากนั้นยังมีกิจกรรมแผ่นดินไหว หากเกิดแผ่นดินไหวบนพื้นโลก หรือดาวอังคารหรือดาวศุกร์ บ่อยครั้งจะมีหลายสิ่งเกิดขึ้นใต้พื้นผิว ถ้าเราพูดถึงโลกก็คือการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก แผ่นดินไหวส่วนใหญ่เกิดขึ้นตามขอบของมัน หากดาวเคราะห์มีกิจกรรมแผ่นดินไหวเพียงเล็กน้อย ก็อาจไม่มีการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก จากนั้นภายในของมันก็สงบ นักวิจัยยังให้ความสำคัญกับระยะเวลาที่คลื่นแผ่นดินไหวสะเทือนผ่านดาวเคราะห์หรือเสียงสะท้อนภายใน มันช่วยให้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความหนาแน่นของเปลือกดาวเคราะห์หรือชั้นเนื้อของดาวเคราะห์มีส่วนประกอบอะไรบ้างและอื่นๆ แต่นักวิทยาศาสตร์ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งกับสาเหตุของแผ่นดินไหวเหล่านี้ บางครั้งก็อาจเกิดขึ้นหลังจากที่อุกกาบาตชนดาวเคราะห์ และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการที่เกิดขึ้นใต้พื้นผิวเลย แน่นอนว่า 2 วิธีสุดท้ายนี้ใช้ได้ผลกับดาวเคราะห์หินเท่านั้น สาเหตุหลักเป็นเพราะดาวแก๊สยักษ์ไม่มีทั้งภูเขาไฟหรือแผ่นดินไหว โอ้ แม่ พอพูดถึงเปลือกบางและเปลือกหนาแล้วทำให้ฉันหิว เฮ้ คุณอยากกินพิซซ่าไหม?